ออกจากกลุ่มออกไปทำเองขอทำตามวิธีทางของเรา หลายๆท่าน บอกได้เลยค่ะ เราเป็นผู้นำละ เราจะต้องเจอคนอีกเยอะ เพราะว่าเราทำงานกับคน วันนี้ถ้าเขายังไม่ใช่ถ้าเขายังไม่เข้าใจเรายังไม่เข้าใจเจตนาของเรา เราอยากช่วยให้เขาประสบความสำเร็จแต่เขาแปลเจตนาเราไปที่ทางผิด หรือความเข้าใจผิดมันมีมากหลายแต่เกิดด้วยความบังเอิญทั้งนั้น และเขาไม่ยอมรับฟัง เราก็ปล่อยเขาไว้ก่อนค่ะ อย่าเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่ เหมือนกับว่าเราไปเข็นรถที่ไม่มีน้ำมัน ท่านจะเหนื่อยค่ะ เหนื่อยแล้วก็เหนื่อยมากๆค่ะและสุดท้ายเราก็จะท้อ และสุดท้ายเราก็อาจจะตายไปจากธุรกิจนี้เหมือนกับเขาก็ได้ ฉะนั้นวันนี้ค่ะ เรา วางเขาไว้แต่เราไม่ทิ้งเขา ให้เขา พร้อมเมื่อไหร่เราก็ค่อยไปโฟกัสไปช่วยเขาแต่เราดูคนไหนทีมงานท่านไหนที่เขา active ที่เขาพร้อมจะเรียนรู้ที่เขามีเป้าหมายอยากประสบความสำเร็จ ให้เรารีบค่ะกระโจนลงไป จับมือเขา วางเป้าหมายร่วมกับเขา ไปช่วยเหลือเขาค่ะ นี่คือสิ่งสำคัญ นี่คือ หลายธุรกิจค่ะ ที่เจอคนแบบนี้ และสุดท้ายเราก็จะ ตายจากระบบไปด้วยค่ะ ถ้าเราไปเสียเวลากับคนคนนั้น วันนี้ถ้าเขายังไม่พร้อมถ้าเขายังไม่ลงมือทำเราก็ปล่อยให้เขาเป็นผู้ใช้สินค้าก่อนแต่ถ้าเกิดเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาอยากจะมีเป้าหมายและอยากเปลี่ยนแปลงอยากปลดล็อกชีวิตเนี่ยแนะนำหน่อย upline ต้องทำยังไงเนี่ยฉันจะต้องแบบเริ่มต้นยังไงฉันจะต้องเรียนรู้ยังไงฉันจะต้องไปแนะนำคุณยังไงนั่นแหละค่ะเราค่อยไปช่วยเขา ช่วยเขาทุกวิถีทางช่วยด้วยวิธีการที่ถูกต้องค่ะทุกท่านคะ วันนี้นะคะสิ่งสำคัญมากๆเลยเนาะ เขาบอกว่า เดี๋ยวน้องก๊อปปี้ลงในห้องให้นะคะ อันนี้เป็นโปรแกรมที่ปกป้องผู้นำค่ะทุกท่านคะ มีผู้นำหลายๆท่านที่ท้อ สุดท้ายเขาก็จะถอยค่ะ อันนี้น้องฝากไว้เลยนะคะ น้องฝากไว้กับผู้นำเลยให้กำลังใจผู้นำ อันนี้เป็นโปรแกรมที่ปกป้องผู้นำค่ะ อย่าไปเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่ตัวจริง แล้วโปรแกรมที่ใช้ตรวจสอบผู้นำคืออะไร ดูค่ะว่าเขาเข้าประชุมหรือไม่ อันนี้เป็นข้อมูลที่นงได้จากระบบของเกาหลี ผู้นำที่เขาใช้ระบบนี้แล้วเขาประสบความสำเร็จ ทุกท่านคะ นี่คือสัจธรรม นี่คือสิ่งจริงๆค่ะ ที่ทำให้องค์กรแต่ละองค์กรประสบความสำเร็จ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้โปรแกรมเนี้ย สุดท้ายเราจะเหนื่อยค่ะทุกท่านคะ ท่านจะเหนื่อย เพราะว่านี่คือสัจธรรมที่นงได้เจอ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหน แล้วผู้นำที่เขาเอามาแบ่งปันเขาเป็นผู้นำระดับโลก
เอามา
เขาก็ผ่านประสบการณ์ เหมือนกับเขาตกผลึกแล้วอะค่ะ เขาถึงได้คิดระบบนี้ออกมา นั่นคือสัจธรรมของความจริงค่ะ โปรแกรมที่ใช้ตรวจสอบผู้นำเช็คค่ะ เขาเข้าประชุมหรือไม่ โปรแกรมที่ใช้ตรวจสอบทีมงาน downline upline เขาเข้าประชุมหรือไม่ เพราะว่าผู้นำมาจากห้องประชุมทั้งนั้นค่ะทุกท่านคะ วันนี้นะคะ ห้องประชุม เห็นไหมคะ อันนี้เป็น call leader ค่ะทุกท่านคะ เดี๋ยวน้องเอาภาพลงให้ในห้อง อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักการเลยนะคะ ที่สามารถใช้ได้กับทุกธุรกิจเลยค่ะ สามารถใช้ได้กับทุกธุรกิจเลย ให้ท่านจำหลักการนี้ไว้เลยนะคะ Call leader มันเป็นหัวใจหลักที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จค่ะ ดูยังไง ดูค่ะว่าพัฒนาตนเองไหม เราอ่านหนังสือเราฟังนะคะ ฟังคลิปวิดีโอต่างๆไหมท่านประธานเอ่ยผู้นำที่เขามาแบ่งปันนะคะ วิสัยทัศน์ต่างๆเนี่ย ตั้งแต่ท่านประธานท่านดร.สารวัตรไพศาลสารวัตรท่านเคยฟังหรือยังฟังกี่รอบเห็นไหมครูมิ้นฟังแล้วครูมิ้นแบบปลดล็อกชีวิตขึ้นตำแหน่งรูบี้ภายใน1 เดือนเลยทุกท่านเห็นไหมคะ แล้วเราใช้สินค้า 100% หรือยัง 100% ก็นี่ไง เราไปแนะนำอะไรคะ แนะนำเรื่องอินเทอร์เน็ตโปร175 แล้วท่านได้ใช้หรือยังคะ ถ้าท่านไม่ได้ใช้ท่านจะไปบอกคนอื่นได้เต็มปากได้ยังไงว่ามันดีจริง มันแรงจริง มันโทรไม่อั้นจริง ฉะนั้นเราต้องใช้สินค้า 100% ค่ะ เราถึงจะกล้าไปบอกคนอื่นได้ แล้วก็กล้าบอกแบบมีพลัง เหมือนพี่เฉียบไปพูดอะค่ะ มีพลังมันดีจริง มันไม่ดี มันเป็นตรงไหน มันติดปัญหาตรงไหน มันเป็นเพราะอะไร เพราะโทรศัพท์คุณ คุณไปเช็คโทรศัพท์คุณ คุณไปล้างขยะออกหรือยัง คุณไปเคลียร์ memory หรือยัง เพราะพี่เฉียบก็เจอปัญหานี้มา ตอนนั้นไลฟ์ไม่ได้ เด้งออก เด้งออก คิดแต่ว่า TikTok เขาปิด แต่สุดท้ายมาเปลี่ยนเอาโทรศัพท์นงไปใช้เข้ายุทธพี่เฉียบขึ้นไลฟ์ได้เฉยเลย รู้เลยค่ะอ๋อที่ไหนได้เป็นที่โทรศัพท์พี่เฉียบรีบไปเซ็นทรัลสุดท้ายเขาเคลียร์พื้นที่ให้ค่ะ
เออ
กลับมาใช้ได้ปกติเห็นไหมคะทุกท่านคะปัญหาเล็กๆน้อยๆบางทีแบบอุ๊ยโทษนั่นโทษนี้โทษว่าเป็นพ่อโปของเรา บางท่านไปที่ช็อป ด้วยความที่แบบว่าฉลาดรู้ค่ะ ได้ซิมมาไปที่ช็อปให้เขาไปลงทะเบียนให้ ถ้าคุณเข้าประชุมคุณจะรู้ค่ะว่าถ้าคุณได้รับซิมแล้วเฉพาะของทู คุณจะต้องจ้างให้แอดมินลงทะเบียนให้ บางท่านไม่รู้ไปที่ช็อป ไปบอกช็อป175เหมือนกัน แต่ โปรโมชั่นไม่เหมือนกันค่ะราคาเหมือนกันแต่โปรโมชั่นน้อยกว่าเรา เน็ตไม่แรงเท่าเราโทรไม่อั้นเหมือนเราสุดท้ายเสียเงินเฉยๆเลย แล้วก็ปิดใจด้วยบางทีหงุดหงิดบางทีน้อยให้ผู้นำนะคะ เนี่ยวันนี้เราจะต้องรู้ค่ะเราต้องรู้และเราต้องแนะนำส่งต่อให้กับ ลูกค้าหรือทีมงานเราได้บอกวิธีการเขาได้ช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้ แล้วเราจะต้องรู้จักอธิบายตั้งแต่บริษัททำไมถึงต้องให้เข้าเรียนห้อง127ทำไมต้องให้เข้าฟังตอนเช้า คุณจะได้มีความรู้ค่ะว่าบริษัทมีที่ไปที่มายังไงเจ้าของคือใครแผนธุรกิจแผนการจ่ายยังไงสินค้าเรามีอะไรบ้างมีโปรอะไรบ้าง มีไซต์ธุรกิจอะไรบ้าง นี่คือสิ่งสำคัญค่ะแล้วพอเรารู้แล้วเนี่ยเราก็สามารถไปอธิบายเห็นไหมคะ อธิบายเปิดใจลูกค้าเปิดใจผู้มุ่งหวังได้เพราะเรามีองค์ความรู้เรามีภูมิความรู้แล้วเนี่ย ไม่ว่าเขาจะมาไม้ไหนเจอข้อโต้แย้งอะไรเราตอบได้หมด แต่ถ้าเราไม่มีภูมิไม่มีความรู้ เหมือนเราไม่ได้ซ้อมรบออกสนามโดนกับระเบิดตายตาย นี่คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเข้าระบบเข้าเรียนรู้ค่ะ เข้าตัวเราไม่พอเราจะต้องเอาทีมงานเข้าด้วย เพราะเราจะต้องส่งต่อให้กับทีมงานค่ะ ส่งต่อให้กับองค์กร ถ้าเราเห็นองค์กรอยู่ในห้องประชุมอุ้ยเราจะปลื้มเราจะมีความสุขแต่เราต้องเป็นตัวอย่างก่อนค่ะ เราต้องนำพาตัวเราเข้าก่อน เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทีมงานก่อนอย่างน้อยๆเขาเห็นเราเข้าเขาก็อุ่นใจ เขาก็ดูเราเป็นตัวอย่างขนาดเราเป็นผู้นำเรามีความรู้เรายังเข้าเลย น้องขออนุญาตยกตัวอย่างเหมือนพี่เฉียบ พี่เฉียบเข้าตลอดห้อง127เข้าตลอด ห้องเรียนต่างๆแต่ว่าเนื่องจากว่าบางห้องเราอาจจะต้องถอยออกมาเพราะว่าพี่เจี๊ยบต้องไปช่วยขึ้นห้อง TikTok Live นะคะไปให้ข้อมูลตามช่องต่างๆเนาะอาจจะไม่ได้เข้า 100% นะคะแต่ก็ถ้ามีเวลาตอนเช้าอย่างเงี้ยพี่เจี๊ยบก็จะเข้าตลอดวันนี้ค่ะถ้าเราสามารถทำได้ตามนี้ทุกท่านคะ เนี่ยค่ะเป็นวัฏจักรเราทำวนทำซ้ำๆแบบนี้แหละค่ะรับรองว่าท่านประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะทุกท่านคะ แล้วมาดูข้อห้ามที่6ค่ะทุกท่านคะใกล้ละใกล้ละ ห้ามที่6มันมี6ห้ามใช่ไหม ห้ามที่6โอ้ยห้ามนี้สำคัญด้วย ห้ามยุ่งเกี่ยวกับคนคิดลบ อันนี้ใช่เลยค่ะถ้าเรารู้ว่าคนไหนคิดลบเราก็ไม่อยากอยู่ใกล้ใช่ไหมคะ เราอยากจะอยู่ใกล้คนที่คิดบวกเพราะเขาจะทำให้ชีวิตของเราบวกไปด้วยแต่ถ้าเกิดเราไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่คิดลบ อันนั้นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีโทษดินโทษฟ้าโทษนั่นโทษนี่ ถ้า mindset เขาไม่ผ่าน ยากค่ะ ยากที่เขาจะประสบความสำเร็จ เอาแค่ตัวเขาเองเขายังบริหารจัดการความคิดเขาไม่ผ่านเลยค่ะ แล้วเขาจะเป็นไปเป็นผู้นำบริหารทีมงานให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไรคะ ตรงเนี้ย ทุกท่านคะสิ่งสำคัญค่ะเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ วันนี้เห็นไหมคะทำไมหลายท่านปลดล็อกเพราะเขามีเป้าหมายค่ะเป้าหมายเขาชัดเจน พี่พอนี่บอกเลยว่าเนี่ยฉันจะต้องปิด XL 50 XL แล้ววันนี้ก็มีผลลัพธ์เกิดขึ้น เพราะว่าความรู้เป็นที่มาของรายได้พี่พรเข้าเรียนรู้ตลอดผู้นำเข้าเรียนรู้ตลอดถึงมีผลลัพธ์ไงคะ เป้าหมายที่ดีค่ะเป้าหมายจะต้องชัดเจนแล้วก็เป็นรูปธรรมค่ะทุกท่านคะหลายคนบอกว่าโอ๊ยเหมือนกับเราแบบ อยากถูกลอตเตอรี่อยากถูกหวย หวังลมๆแล้งๆถ้าเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะทุกท่านคะแต่ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน รับรองค่ะว่า สิ่งที่เราวางไว้ เราจะสามารถประสบความสำเร็จค่ะ ทำไมผู้นำที่เขาประสบความสำเร็จได้ เขามีเป้าหมายที่ชัดเจน เขาตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ เป้าหมายเขาเป็นรูปธรรม เขาไม่ได้หวังลมๆแล้งๆเหมือนซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อยากถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่เป้าหมายของเขามันชัดเจน เป็นเป้าหมายจริงๆของตัวเราเองค่ะทุกท่านค่ะ แล้วก็ต้องแบบเฉพาะเจาะจงแบบอยากมีรายได้เดือนนี้ 100,000 แต่ไม่ได้แบบโอ้ฉันอยากถูกรางวัลที่1อะไรประมาณเนี้ย เป้าหมายเราต้องชัดเจน เหมือนพี่พร อยากเป็นรูบี้ภายใน1เดือน มีรายได้ 100,000 ภายใน1เดือน เหมือนครูมิ้นอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนพี่กันอย่างเงี้ยค่ะ ทุกท่านคะ เหมือนกับผู้นำหลายๆท่านเขามีเป้าหมาย เขาวางเป้าหมายและเป้าหมายเขามันเด่นชัด เขาไม่ได้มีเป้าหมาย โอ้ฉันอยากสำเร็จ ฉันอยากเป็นตำแหน่ง Crown Diamond เห็นไหมคะว่า แล้วเป้าหมายของเราต้องกำหนดระยะเวลา ไม่ใช่แบบพูดลื่นขึ้นมาลอยๆฉันอยากเป็นตำแหน่ง Crown Diamond ฉันอยากสำเร็จ แต่เราต้องมีเป้าหมายกำหนดค่ะ ระยะสั้น ระยะสั้นภายใน 1-3 เดือน เหมือนกับพี่พรเห็นไหมคะ อยากมีรายได้ 100,000 ภายใน1เดือน เหมือนครูมิ้นเหมือนพี่การอยากมีตำแหน่งรายได้ 100,000 ตำแหน่งรูบี้ภายใน1เดือน หรือหลายท่านวางเป้าหมายไว้ อยากมีตำแหน่งรูบี้รายได้ 100,000 ภายใน3เดือน ที่เราไปเข้าเรียนห้อง127ไง หัวใจหลักทำไมเขาเอามาวางไว้วันจันทร์ ทำไมเขาเอามาให้เราสอนวันจันทร์วันเริ่มต้นวันแรก การวางเป้าหมายค่ะ เพราะเขาอยากให้ทุกท่าน มีเป้าหมาย ท่านจะทำอะไรสักอย่าง ถ้าท่านไม่มีเป้าหมายเปรียบเสมือนท่านออกเรือโดยที่ไม่มีเข็มทิศนำทาง ท่าน ก็จะลอยเคว้งคว้าง ไม่รู้จะลมเพลมพัดไปทิศทางไหนค่ะทุกท่านคะ แต่ถ้าท่านมีเข็มทิศ ท่านจะรู้ค่ะว่าเป้าหมายของท่าน ท่านจะไปถึงจุดไหน ท่านสามารถไปถึงเป้าหมายท่านได้ ฉะนั้นวันจันทร์เป็นวันแห่งการตั้งเป้าหมาย เราเห็นหลายท่านออกมาประกาศเป้าหมาย พี่พรอยากสำเร็จ ปิด XL 50 XL ภายใน1เดือน 2 เดือน 3 เดือน เห็นไหมคะ ทุกคนออกมาประกาศเป้าหมายค่ะ แล้วเป้าหมายของเรากำหนดระยะสั้น และก็ระยะกลาง และก็ระยะยาวค่ะ เหมือนกับพี่เฉียบบอกว่า จะต้องเป็นตำแหน่ง Blue Diamond ภายใน1ปี เห็นไหมคะ นี่คือเป้าหมายระยะยาว ถ้าเป้าหมายระยะสั้นคือจะต้องขึ้นตำแหน่ง Ruby ภายใน1เดือน ขึ้นตำแหน่ง Pearl ภายใน3เดือน ขึ้นตำแหน่ง Emerald ภายใน6เดื อน ขึ้นตำแหน่ง Blue Diamond ภายใน1 ปี ทุกท่านวันนี้กลับไปแล้วไปเขียนเป้าหมายของตัวเองติดไว้ข้างฝาเลยค่ะ เหมือนกับท่านประหลัดที่ทำงานนงยกตัวอย่าง ท่านจะเขียนเป้าหมายท่านที่โต๊ะทำงานค่ะ ท่านจะใส่ฟิวเจอร์บอร์ดได้เลยค่ะ วางไว้พอไปติดต่องานไปเสนอเช็คโอ้โหท่านโอ้โหแบบท่านประหลัด ท่านเขียนไว้เลยค่ะ เป้าหมายท่านปลดล็อกชีวิต Passive Income มีบ้าน10 ล้าน มีรถยนต์ คันหรูรถเบนซ์นะคะ5 ล้าน ได้ไปท่องเที่ยวรอบโลกอู้ท่านเขียนไว้ขนาดนั้นเลย แล้วท่านโฟกัสท่านนั่งเฝ้าทุกวัน อยู่หน้าท่านทุกวัน แล้วทำไมมันจะไม่เป็นไปได้คะ เพราะท่านโฟกัสท่านมีเป้าหมาย ทุกท่านคะเขาเรียกว่าถ้าเรามีเป้าหมายละจักรวาลเขาจะจัดสรรให้เราค่ะ ทุกท่านน้องเชื่อเรื่องนี้ พลังจักรวาลเขาจะจัดสรรสิ่งดีๆให้เราค่ะ แล้วเป้าหมายที่เราวางไว้มันต้องเป็นไปได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าฉันอยากจะขึ้นตำแหน่ง Crown Diamond ภายใน1 ปี มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ เป้าหมายที่เราวางไว้เราจะต้องเป็นไปได้นะคะ ทุกท่านคะ โอเคค่ะ เนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะ แล้ววางเป้าหมายแล้วเนี่ย เราจะต้องลงมือทำด้วยค่ะ ทุกท่านค่ะ เมื่อกี้เป็นไปได้แล้วก็กำหนดเป็นลายลักษณ์อักษรเขียนไว้ติดข้างฝา สิ่งสำคัญติดไว้ แต่ไม่ลงมือทำวางเป้าหมายไว้ แต่ไม่ลงมือทำมันก็คือเป็นแค่ความฝันค่ะทุกท่านคะฉะนั้นเราจะต้องลงมือทำและก็ทำทันทีค่ะทุกท่านคะทำทันที วันนี้ค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะ สิ่งที่น้องพูดมาเนี่ย เป็นเขาเรียกว่า6ข้อห้ามค่ะทุกท่านคะ6ข้อห้าม แล้วเป้าหมายเนี่ย เราจะต้องเป็นเป้าหมายที่ดี แล้วก็ชัดเจนด้วย เดี๋ยวน้องเอาข้อมูลลงให้จ้าไม่เป็นไรค่ะโค้ชเนาะขอบคุณมากจ้าสามารถรับสายหรือว่าทำธุระได้เลยนะคะนี่ค่ะ เป้าหมายที่ดีก็คือเราตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ เพราะอะไรคะ ถ้าเราตั้งเป้าหมายเล็กเวลาที่เราเจอปัญหาอุปสรรคโอ้โห เจอลูกค้ามีข้อโต้แย้ง เจอลูกค้าปฏิเสธ เจอผู้มุ่งหวังปฏิเสธโอ้ยท้อละ แต่ถ้าเราตั้งเป้าหมายใหญ่เหมือนพี่พรพูด เหมือนพี่พรพูดเมื่อเช้า เป้าหมายพี่พรใหญ่ เจอปัญหาอุปสรรคอะไร มันแค่เรื่องจิ๊บจิ๊บ ไม่สามารถจะมาทำลาย ความหวัง ไม่สามารถจะมาทำลายเป้าหมายเราได้ เพราะเป้าหมายเรามันใหญ่ แล้วเราก็ต้องมีการให้รางวัลกับตัวเอง ให้รางวัลกับตัวเองค่ะ เหมือนกับที่เราวางเป้าหมายว่า ฉันจะต้อง ให้รางวัลกับตัวเองฉันจะต้องขึ้นตำแหน่ง Ruby ให้ได้ภายใน3เดือน นะคะแล้วให้เราเริ่มจากเป้าหมายเล็กๆเริ่มจากเป้าหมายเล็กๆก่อนค่อยๆไต่เต้าเป้าหมายใหญ่ๆตามลำดับนะคะแล้วทุกครั้งค่ะทุกท่านคะเป้าหมายของเราอย่าตั้งไว้คนเดียวโอ้ยฉันอยากจะเป็น Ruby ภายใน1เดือนแต่ฉันไม่บอก upline เลยฉันจะทำของฉันคนเดียวทุกท่านคะไปไวไปคนเดียวค่ะแต่ถ้าไปไกลต้องไปทั้งทีมถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จไวๆท่านก็ต้องแจ้งเป้าหมายให้ upline ทราบเพราะว่า upline จะช่วยท่านค่ะ upline จะช่วยท่าน ช่วยส่งเสริมท่านวางแผนร่วมกับท่านว่าวันนี้จะเดินไปในทิศทางไหน จะลงมือเริ่มต้นยังไงเหมือนกับหลายท่านที่คุยกับพี่เฉียบพี่เฉียบผมอยากประสบความสำเร็จ จับมือกับพี่เฉียบพี่เฉียบบอกว่าโอเค คุณอยากเป็น Ruby ภายใน1เดือนใช่ไหม วันนี้คุณหารายชื่อมาเลย50รายชื่อ list รายชื่อมาแล้วเอามาวางแผนมาคุยกันว่าเราจะ แนะนำเขายังไงวิธีการเริ่มต้นยังไงนี่แหละค่ะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะเราจะต้อง บอกเป้าหมายกับ upline อย่าเก็บไว้คนเดียวเพราะว่า upline พร้อมที่จะช่วยท่านค่ะเดินไปด้วยกันส่งเสริมสนับสนุนให้ท่านประสบ